L สามหกศูนย์แปด ครับผม คันนี้รถปีห้าห้านะครับ จดทะเบียนปีห้าห้านะครับ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ดันหน้าผานพวนโรตารี่นะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม แถมโรตารี่ให้ด้วยนะครับ รถก็เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้นะครับ เราดูยางก่อนเลยนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ดอกใช้ยาวๆนะครับ สภาพยางนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ สภาพยางนะครับ ดันหน้าก็เต็มๆนะครับ อันนี้เก็บงานใหม่นะครับ ดันหน้า รอๆเข้าบ้านนะครับ ดูผานนะครับ ผานก็มาจากศูนย์เลยนะครับ ผานเปงจิ๋วนะครับ ตัวนี้นะครับ ใบยี่สิบสองนะครับ ใบยี่สิบสอง สภาพใบผานก็สวยนะครับ โครงผานก็สภาพเดิมๆนะครับผม ด้านท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ พี ที โอ ก็หนาอยู่นะครับ ท่อนคัดเดิมๆนะครับ ท่อนคัดเดิมๆเลยนะครับ อันนี้สภาพเดิมก็สวยอยู่แล้วนะครับ รถทะเบียนกาฬสินธุ์นะครับ คันนี้ สวยๆนะครับ หลังคาเดิมๆอันนี้กล่องเครื่องมือนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ไฮดรอลิกขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ ผานก็พร้อมไถเลยครับ เดี๋ยวดูการเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็จะไปดูระบบ โฟร์ wheel นะครับ โฟร์ wheel เลยครับ โฟร์ wheel ทำงานปกตินะครับ อุปกรณ์สามชิ้น สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรี สามร้อยกิโลแรกนะครับ คันนี้ครับ ไงกรุ๊ปครับ ประมาณนี้ครับผม เบื้องเครื่องนะพาเพื่อนเบื้องเครื่อง ดูเครื่องนะครับด้านใน เพื่อพี่น้องเพื่อนเบื้องข้างไก่นะครับ ไม่มีควันไอระบายนะครับ ห้าเร่งนะครับ ก็ ครับโรตารี่โชคชัยนะครับตัวนี้ สภาพ เดิมๆนะครับ มีการปั่นมานะครับ ซีลเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ตรงหัวหัวปั่นนะครับ หัวเกียร์ นี่นะครับ แอล สามหก พาดูรอบคันนะครับ รถก็ ออก ร้อยเอ็ดนะครับคันนี้ เต็งจิ๋วเกษตรนะครับ ผานก็เป็นผานจากศูนย์เลยนะครับ ยางกระทะ ไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับ กระทะล้อเดิมๆนะครับผม ไม่เชื่อมไม่ดาม รูสลัก เดิมๆแน่นๆนะครับ ผานก็เต็มอยู่นะครับ หนาอยู่นะครับ ด้านล่างนะครับ ผานหน้า ท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง อยากดูมุมไหนอะไรเพิ่มเติมก็แอดไลน์ได้นะครับผม อันนี้สภาพห้องโดยสารนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม อุปกรณ์สามชิ้น สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าไม่เอาโรตารี่ก็ ตัดออก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับผม ส่งฟรี สามร้อย กิโลนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยครับผม สวัสดีครับ